ครบ1 เดือนแล้วนะคะกับหน้าอกที่สวยพอใจมาก จากเมื่อก่อนเนี่ยอยู่บ้านก็แต่งตัวสบายๆแต่เดี๋ยวนี้เราก็มีความรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น กับชุดหลากหลายที่ใส่ไม่ว่าจะเป็นสายเดี่ยวแขนกุดหรือ ชุดโชว์ไหล่อย่างนี้นะคะ ชอบมากตอนนี้มั่นใจขึ้น
สวัสดีครับพี่ดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
แฟนเพจของ iNoble Clinic และก็ Kowit Clinic ทุกท่านเลยนะครับ
อืม
หมอเชื่อว่าทุกคนพอเห็นการแต่งตัวของพี่ดีนะ ก็น่าจะคิดว่าพี่ดีต้องมาแชร์ประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวกับ หน้าอกใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าจากวันแรกกับวันนี้ครบ1
อ่า
เดือนใช่ไหม
อ่า
มันเปลี่ยนไปมากมันไม่จากเมื่อก่อนเราคิดว่ากว่าเราจะโตมากว่าจะได้ขนาดนี้เนี่ยเป็นใช้เวลาเป็น10
อืม
20 ปี แต่นี้เดือนเดียวอะคุณหมอมันเปลี่ยนเราไปเยอะเลย
เดี๋ยวนะ กว่าจะได้ขนาดนี้เป็น10-20 ปี หมายถึงว่า
ก็คือนึกถึงตอนสมัยเราเด็กกว่าเราจะใช่
สาวๆเหรอ อ่า
จากเด็กเป็นสาวมันต้องใช้เวลาใช่ไหมแต่นี้เหมือนคุณหมอเนรมิตให้เราได้เดือนเดียว
เออเออ แต่ ตั้งแต่เจอกันจนถึงวันเนี้ยเพิ่งเคยเห็นพี่ดีแต่งตัวแบบเนี้ย ก่อนหน้านี้แบบแต่งตัวแบบมาคนละเรื่องอ่ะ เป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ก็เราต้องปิดเพราะว่าเราใส่ชุดชั้นในที่มันมีฟองน้ำเยอะๆใช่ไหมแล้วเราก็ต้องปิดสายเสื้อในเราโชว์แล้วมันเขินมันแบบนั้น
อ่า อ๋อนั่นคือเหตุผลแต่ตอนนี้มั่น่ใจแล้ว
ใช มากเลย
ชุดมันทำให้เรามั่นใจ หรือว่าเรามั่นใจเราเลยจากเราก็เลยกล้าที่จะใส่ชุดแบบนี้ใช่ไหม
เรามั่นใจเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเรามีหน้าอกเรามีเนินเรามี
อืม
ใครมองเราก็ไม่ต้องอายว่า จอแบนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมพี่ดีเนี่ยตอนนี้อายุ46บวก
ใช่ค่ะอีกเดือนหนึ่ง47
อ่า บวก11 <laughs> โอเค
ถูกต้องค่ะ
แต่เห็นไหมครับว่าไม่ได้แบบเหมือนคนอายุ46จะย่าง47นะครับ เพราะพี่ดีก็เป็นคนออกกำลังกายเป็นคนออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมออยู่แล้ว
ค่ะ
ทำไมล่ะถึงอยากเสริมหน้าอกของเดิมมันเป็นยังไง
ของเดิมนี่ก็คือง่ายๆพูดแบบไม่อายเลยนะหมอเนาะ
อืมอืม
มันมีแต่หัวเพราะว่าเรามีลูกสองคน
อืมฮึ
แล้วทีนี้ก็เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแม่แต่ว่าพอลูกโตตอนนี้
อืม
เราก็เหลือแต่หัว
มันหายไปหมดเลยเหรอเนื้อนมมันหายไปด้วย
มันหายไปหมดเลย มันหายไม่รู้มันหายไปไหน
เออแปลกเนาะ
ใช่ค่ะ
คนที่ผ่านการให้น้ำนมเนี่ยผ่านให้นมลูกเนี่ย แล้วมีปัญหาเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างคือส่วนหนึ่งจะ ให้นมแล้วนมยานไปเลย
ค่ะ
กับอีกแบบหนึ่งคือให้นมลูกแล้วนมมันหายไปเลยหายไปไหนก็ไม่รู้เหลือแต่จุกเหลือแต่หัวจุกมันอ่ะ
ถูกค่ะ
เออเหมือนที่พี่ดีว่าของพี่ดีนี่คือเป็นแบบนั้นคือหายไปเลย
หายไปเลยเหลือแต่หัวนมอย่างเดียว
หมอว่าเพราะพี่ดีเป็นคนออกกำลังกายด้วยแหละพอออกกำลังกายมันก็เลยไม่ค่อยมีภาวะเรื่องการหย่อนยานไงแต่มันแบบแต่ว่าเนื้อนมมันหายไปหมดแต่จอแบนแบบนี้มันหลายปีแล้วนี่
หลายปีแล้วลูกคนโตนี่23ลูกคนเล็กนี่ก็17
ก็แสดงว่าจอแบนมา17ปี
ค่ะ อืม
แล้วอยู่กับจอแบนอย่างนี้มายังไงตั้ง17ปีก็เราอยู่มาได้แล้วตั้ง17ปีแล้วไงมาทำเอาปีที่17อ่ะ
อยู่ เอาง่ายๆจริงๆก็คืออยู่17ปีตรงนั้นเราอยู่มากับฟองน้ำมันแต่ว่าเวลาเราไปเล่นน้ำเราไปล่องเรือไปอะไรเงี้ยพอใส่บิกินี่นี่
อ๋อ
ยังไงมันก็หลอกใครไม่ได้ตรงจุดนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อ่า อ่า
ลูกโตลูกจบลูกทำงาน
อืม
เราเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วเรื่องสวยๆงามๆหมดภาระเรื่องลูกหมดภาระค่าใช้จ่ายลดลง
อืม หมดภาระเรื่องลูก ก็เลยมาดูแลตัวเองได้เต็มที่
ดูแลตัวเองใช่ก็เลยชอบมากเลย
และนี่ครบ1 เดือนด้วย
1 เดือนค่ะใช่
ใช่ไหม เห็นแผลหรือยังแผลเล็กไหม
เห็นแล้ว
และเล็กมากด้วยนะ
ใช่ค่ะ
งงไหมว่าหมอเอาซิลิโคนเข้าไปได้ไง
ก็ยังคิดเหมือนกันแล้วก็นิดเดียวแผลนิดเดียวแล้วก็ยิ่งถ้ามองตรงๆนี้มองไม่เห็นแผลเลยยกเว้นว่าเรายกขึ้นมานะถึงจะเห็นว่า
อืม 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 อ่า
มีรอย
นิดหนึ่ง
นิดหนึ่งถูก
อืม มันมีเทคนิคอะครับว่าเราจะทำยังไงให้ แผลมันเล็กที่สุด แล้วก็สามารถที่จะเอาเข้าไปไม่ถึงแม้ซิลิโคนมันจะใหญ่ก็ตามแต่ถ้าเรามีเทคนิคที่ดีในการทำเนี่ย
ใช่
มันก็จะแผลมันก็ไม่ได้ใหญ่อยู่แล้วแต่ก็โอเคเท่านี้ก็เล็กมากแล้วนะ
ค่ะ เล็กมาก
หมอทำได้ไงวะอะไรเงี้ย
ถูกนิดเดียวเองแล้วก็เดี๋ยวคิดว่านะ
อืม
เราทายาไปเรื่อยๆนี่แทบจะดูไม่ออก
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนเริ่มผ่าตัดวันแรกที่ผ่าตัดจนถึงวันเนี้ยความรู้สึกคือมันเจ็บมากไหมหรือมันเราพักฟื้นยังไง
อย่างของพี่ดีนะตอนแรกพี่ดีก็เข้าไปดูในเพจคนนั้นคนนี้ว่าเขาไปทำมาเป็นยังไงบ้างบางคนก็บอกว่าโอ้ยกว่าจะได้ทำงานโอ้ยบางคนก็บอกว่าจริงไหมเหมือน10 ล้อทับอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าคือของพี่ดีเนี่ยฟังคนนู้นฟังคนนี้แล้วก็ฟังอ่ะแต่แล้วก็เข้ามาดูในรีวิวของคลินิกของคุณหมอเนี่ยนะ เอ๊ะ ดูของพี่ๆเขาหลายคนมันไม่ได้เป็นอย่างคนอื่นเขาพูดก็ตัดสินใจมาในเมื่อเราคิดไว้แล้วว่า ตั้งใจจะทำแน่นอนได้เพื่อความสวยความงามความที่เราตั้งใจมา
อืม
พอเข้ามาปุ๊บนี่ประทับใจตั้งแต่วันแรกเลยคิดไม่ผิดจริงๆเลยที่มาแล้วก็พอมาเจอคุณหมออีกจริงๆตั้งใจมาว่า
อืม ประทับใจอะไรครับ
ประทับใจตรงที่ว่าฉันอยากจะทำแค่300พอเพราะว่าไม่อยากให้ใครมองแล้วเขินแต่พอมาถึงคุณหมอด้วยประสบการณ์นะคุณหมอ10 กว่าปีที่ทำงานอ๋อพี่ดีอยากได้แบบธรรมชาติแบบเซ็กซี่หรือแบบไหนพอคุณหมอดูหน้าอกปุ๊บ ตอบได้แบบปังมากเลยอ่ะแล้วก็คือบอกของพี่ดีต้องไซส์นี้เท่านี้นะแล้วรับรองนี่ ปังจากที่เราคิดแต่พอฟังคุณหมอใช่ไหมโอเคเลย
อืม อืม
เอาตามนั้น
อืม
ฉันเชื่อเพราะว่าด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรหลายๆอย่างของคุณหมอ
อืม ครับ อืม
นะคะแล้วทีนี้ วันที่ผ่า วันที่3แล้วก็มาเจอคุณหมอมาดูแผลกัน
อืม
วันนั้นเข้ามาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเจ็บมากถึงขนาดนู้นเลยพอเอาก็จริงๆนี้ก็คือ3วันที่4พี่ดีไปทำงานได้ตามปกติเลย
อืม
2 อาทิตย์มาตัดไหม
กันใหม่อืม
โอเคอันนั้นแผลก็โอเคแล้วก็ เราสามารถยกนู่นยกนี่เพียงแต่ทำตามคุณหมอว่าอย่าไปยกของหนักเกิน2 กิโลนะอย่าไปทำอะไรเดี๋ยวมันเสียรูปทรงเราก็แค่ทำตามคำแนะนำของคุณหมอมา
อืม อืม
แค่นี้แหละส่วนเรื่องการปวดมากไหมเหรอ จริงๆแล้ว ต่างกันเลยต่างกันเลยกับที่คนอื่นก็กลัวนะ
อืม
แล้วก็ทุกๆคนก็มาบอกโอ๊ยพี่ดีแข็งแรงมากเลยเพราะเราไม่ได้กลัวเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ รู้สึกว่ามันธรรมชาติสำหรับตัวเองมันเป็นแค่
อืม
ความสวยความงามมาอยู่กับเราอะไรเงี้ย
พูดไปเองเขินเองนะ
ใช่
อืม
ก็เนี่ยพอครบ1 เดือนก็เหมือนกับเราอยู่กับนมใหม่ของเรานะนมแท้นมจริงเลยอันนี้นี่ก็
อืม
เป็นธรรมชาติมากเลยเหลือเนี่ยแบบมันสวยอะ
ชาติไหม อืม พี่ดีเชื่อไหมว่า หน้าอกเขาบอกว่าคนที่หน้าอกมันแบนราบแบนราบแล้วตรงมันไม่มีเนินหน้าอกตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยไม่มีเนินหน้าอกเนี่ยถ้าคนที่เชื่อเรื่องโหงวเฮ้งก็คือเขาบอกว่ามันคือชีวิตจะเงินเข้าน้อย ไม่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์เขาบอกคนที่ไหนก็ตามที่มีเนินหน้าอก มีเนินหน้าอกเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นคนที่ มีโภคทรัพย์เงินไหลเข้าอุดมสมบูรณ์จริงไหมไม่รู้หนึ่งเดือนนี้ที่ผ่านมา มันจะจริงไหม
จริงอันนี้พี่ดีมีความรู้สึกว่ามันจริงมากๆเลยเพราะว่าเงินเข้ามาตลอดเลย
เข้ามาแล้วเหรอ
เข้ามาแล้วค่ะไม่ใช่ว่าไม่เชื่อนะแต่เอ๊ะมันเป็นไปได้จริงๆเลยอย่างที่มาเจอคุณหมอตอนแรกนะคุณหมอบอกว่า มันเสริมโหงวเฮ้งเราทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนพี่ดียังคิดเลยว่ามันคงจะเปลี่ยนแค่เรื่องความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าคือมองเรื่องทรัพย์นี่เห็นแล้วแล้วก็เรื่องทุกๆคนทักพี่ดีบ้างพอดีบ้างสวยจังเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ขอจับหน่อยขอดูหน่อย
<laughs> ขอจับหน่อย
ใช่ก็คือเราจากเมื่อก่อนใช่ไหมเราจะอาย
อืม อืมอืมอืม
พอตอนนี้นี่ก็คือทำให้ทุกคนอ่ะเขาอยากจะทำเหมือนเราบ้าง
อืม อืม
ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาถ้ามีเงินนะเขาจะมาทำบ้างอะไรเงี้ย
อืม แล้วพนักงานล่ะครับพนักงานน้องๆที่ดูแลพี่ดีเขาดูแลพี่ดีบริการพี่ดีดีไหมดูแลพี่ดีดีไหม
ดูแลดีตั้งแต่วันแรกเลยเพราะว่าวันแรกนี่ก็จะรู้จักกันกับคนนี้รู้จักกับคนนี้ก็คือแล้วก็ติดต่อ คุยทางไลน์โทรศัพท์ปรึกษาคือทุกคนโอเคหมดเลยแล้วก็มีอะไรเนี่ยปรึกษามาได้
อืม
โทรมาได้กริ้งได้ตลอดก็คือไม่ว่าจะเวลานัดเวลา confirm แล้วน้องๆก็ติดตามพี่ดีคะพรุ่งนี้มีนัดกันนะโอเคคือเราไม่ต้องมานั่งจำเองเลยอะน้องๆก็แค่
อืม
คือคอย confirm ให้เราอะ
เหมือน เหมือนมีเป็นเหมือนมีเลขาส่วนตัว
ถูกแล้วก็คือเราไม่ต้องมาจำอะไรให้รกสมองเพราะน้องๆเขาโอเคอะติดต่อเราตลอดตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาผ่าตัดใช่ไหมพี่ดีต้อง
อืม อืม
งดทุกอย่างทุกอย่างนะอาหารเสริมอะไรเงี้ยแล้วก็เตรียมตัวมา
ครับ
ก็คือเราก็น้องๆทุกคนเนี่ยก็คือดู
อืม
คำแนะนำอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เวลามาล้างแผลทุกคนนี่ ด้วยประสบการณ์ด้วยนะคุณหมอ
ครับครับ
ดูแล้วก็คือน้องๆก็ทุกคนนี่คือเป๊ะอะในการให้บริการเรา
มืออาชีพ
ใช่
ต้องใช้คำว่ามืออาชีพใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ค่ะเพราะทุกคนนี้ก็คือดูแล้วไม่เคลอะไม่คละคือพอทำแล้วพี่ดีเขาดูทำขนาดทำกันไปคุยกัน
อืม เราจะรู้ใช่ไหมว่าคนเนี้ยมือสมัครเล่นหรือเปล่าหรือคนนี้ชำนาญไหมเชี่ยวชำนาญไหมอืม
ใช่ ถูก ใช่ใช่ทีนี้ทำให้เรายิ่งมีความมั่นใจขึ้นก็คือกับคุณหมอคือตั้งแต่ต้นเลยนะ
อืม ครับ
พี่ดีก็คือไม่เคยเห็นตัวจริงเห็นแต่ในรีวิวในเพจในอะไรเงี้ยพอมาดูตัวจริงนี่ก็คือโอ้
อืม ครับ
คนใต้ด้วยกันก็คือแบบประทับใจอ่ะ
อืม อืมโอเค
อะไรอย่างเงี้ย
โอเคนึกว่าพอมาดูตัวจริงอืมไม่เหมือนเลย
น่ารักเป็นกันเองแล้วก็พี่ตีก็ตอนที่ดูรีวิว
<laughs> อ่า ครับ
คุณหมอกับไอ้น้องเจนนี่ที่เป็นนักร้องด้วยนะตอนนั้นของ
อ๋อ
แต่ว่าคุณหมออีกสาขาหนึ่งที่หมอไปดูกับน้องเจนนี่นะก็คือดูแล้วมันน่ารักอะเป็นกันเองพอเรามาได้สัมผัสเองเนี่ย
อ่าอ่า อ่า อืม
ก็โอเคเลยไม่ผิด
ไม่ผิดหวังนะโอเคขอบคุณมากถามพี่ดีอีกนิดนึง
ใช่
หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ชีวิตพี่ดีดีขึ้นในแง่ไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานดีขึ้นไหม การเงิน หรือแม้แต่ความรักมันดีขึ้นยังไงบ้าง
ก็ความรักนะคะก็
ไม่ต้องอายพูดมาเลย
มันหวานแหววแล้วก็มี กุ๊กกิ๊กหยอกล้อแล้วก็เหมือนกับมีของเล่นใหม่อะคุณหมอมันใช่ไหมเพราะว่าจากที่เราไม่มีเขาก็
อืม อืม
แย่
อืม
เอ้ยอยากจับเมื่อไหร่จะจับได้เมื่ออะไรอย่างเงี้ยไงก็คือมีความรู้สึกว่าเราสนิทเราสนุกเรามีความสุขมีความรู้สึกว่า
อืม
เอ้ย เดินไปไหนมาไหนด้วยกันนี้ก็คือจะอยู่ไม่ห่างเลย
อืมอยู่ไม่ห่างเลยทำไมอะกลัวคนอื่นก็จะมาเอาไปอ่ะ
อืม อะ อืมเขาบอกว่าคือเขาภูมิใจมากถ้าเกิดใครหันมามองใช่ไหมแล้วก็คือเขาอยู่ข้างๆ
อ่า อ่า
เออ
พอขยันมามองเราเขาก็จะภูมิใจ
ใช่ใช่
มีภรรยาสวยเซ็กซี่
ใช่แล้วก็คือสนับสนุนเลยบอกว่าต่อไปเธอมั่นใจได้เลยใส่อย่างนี้ได้เลยแล้วก็ไม่ได้หวงว่าห้ามใส่นะเรามีของดีแล้วเราต้องโชว์
อืม อืม อืม
แล้วก็โจทย์ต่อไปนี้ก็คือต้องไปใส่บิกินี่เขาบอก
อื
นี่โจทย์สำหรับเขาเขาสร้างโจทย์ให้เราด้วย
ม อืมนี่แสดงเหมือนความใฝ่ฝันของเขาเขาไม่เคยเจอความใฝ่ฝันนี้ที่เพิ่งมาค้นพบด้วยตัวเองใช่ไหมว่า ภรรยาต้องแบบนี้แหละ
เป็นเพราะว่าเราไม่มั่นใจด้วยตอนนั้นใช่ไหมเพราะเราไม่มีนมใส่ไปมันก็ไม่สวยเราก็ไม่อยากโชว์แต่ตอนนี้นี่ก็คือ
อ่า อืม อืม อืม
ยังไม่ทันได้ใส่บิกินี่มันก็โอเคอะบอกก้มดูตัวเองอะ
อืม คือหมอว่าของมาเหมือนหัวข้อวันเนี้ยที่เราคุยกันเนี่ยของพี่ดีมันจะเหมือนกับเป็นเรื่องของความมั่นใจมากกว่านะที่แบบที่โดดเด่นมากกว่าอย่างอื่นนะคือมันมั่นใจอ่ะแล้วมันการใส่พอมั่นใจปุ๊บเราใส่เสื้อผ้าสวยเราอะไรสวยแล้ว เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนร่วมงานเพื่อนใครก็ชมว่าเราสวยแล้วเราก็ยิ่งมั่นใจเราก็ยิ่งภูมิใจกับมันจริงไหม
จริง
ที่เห็นชัดๆเลยอ่ะ
ชัดๆเลยนะ
เออที่สรุปความได้ชัดๆเลยทำไปแล้ววันที่สามวันที่สี่มา3 วันพอวันที่สี่มาทำงานได้เลยเอ๊ะคนก็ต้องงงทำหน้าอกวันที่สี่แล้วมาทำงาน
ทำได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าเรา มาพบคุณหมอใช่ไหมคุณหมอบอกว่าทำไปแล้วก็ฝังใต้ชั้นกล้ามเนื้อนะเพราะมันต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตแล้วก็แผลเล็กนิดเดียวสามารถไปทำงานได้เออมันก็จริงตาม
อืมอืม อืม
step ตามนั้นเลยมันก็เลยเป๊ะ
ก็ ก็เพราะอะไรรู้ไหมก็ที่หมอบอกไงว่าถ้านี่คือการเสริมหน้าอกครั้งแรกของพี่ดีมันต้องเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วยทีเดียวมันต้องจบใช่ไหมครับทำแล้วมันไม่จบเลยครั้งเดียวนี่มันเสียความรู้สึกแล้วก็เสียอะไรหลายอย่างนะชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะแต่ถ้าทำแล้วเป็นแบบเนี้ยคิดว่าจะต้องแก้ไหมหน้าอกแบบเนี้ย
ใช่ค่ะตอบ ไม่แล้วมันจะ
คิดว่า จะอยู่กับเราตลอดชีวิตได้ไหมใช่ไหม
อยู่ได้ใช่ค่ะอืม
เออใช่ไหมครับ นี่แหละหมอว่าพี่ดีเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนที่ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหลายๆคนเลยแบบเคยผ่านการมีลูกมาแล้วแล้ว จากที่เคยมีหน้าอกก็หน้าอกหายมีแต่หัวนม
ถูกค่ะ
หรือแม้แต่ไม่ต้องผ่านการมีลูกสำหรับบางคนที่ ไม่มีมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วคือบางคนอ่ะเขารู้แหละว่าหน้าอกไม่มีอ่ะก็ต้องทำนมแหละแต่เขาไม่รู้ว่าทำอ่ะต้องยังไงต้องคุยยังไงต้องเดินมาปรึกษายังไงเอ้ยอายไหมแล้ว ทำแล้วมันจะดีไหมประเด็นคือทำแล้วมันจะดีไหมด้วยถูกไหมเพราะมันไม่มีใครอยากผ่าตัดหลายรอบ
ถูกค่ะ
ถูกไหมแม้พี่ดีไม่รอมานานขนาดนี้หรอกใช่ไหมตั้ง17 ปีโอเคแหละเรื่องลูกก็เรื่องนึงว่าลูกจบแล้วแต่ว่าการที่จะตัดสินใจผ่าตัดถ้าสมมติทำไปแล้วแล้วมันไม่ดีแล้วมันจะยังไงต่อ เพราะฉะนั้น นี่แหละพี่ดีก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่ผมเห็นว่าอ๋อเออคนเดินมาแล้วมาคุยแบบง่ายๆเลยนะแล้วก็เสร็จก็จบนะนี่แหละคือเสริมหน้าอกครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิตแล้วก็จบ ปิดจ็อบแล้วก็เราไปโฟกัสเรื่องอื่นต่อไปใช้ชีวิต เติมเต็มชีวิตให้มันมีความสุขที่สุด เห็นไหมครับ
ใช่ค่ะตอบโจทย์ทุกข้อเลยตอนนี้
ตอบโจทย์ทุกข้อเลย
ใช่ค่ะ
โอเค
อืม
ยังไงขอบคุณพี่ดีมากนะครับวันนี้ที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับแฟนเพจของทางโกวิคลินิกและ iNoble Clinic นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ดีมากๆจริงที่ไว้วางใจให้หมอได้เป็นคนดูแล พี่ดีอย่างสุดความสามารถ
พี่ดีก็ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยที่ทำให้ตัวเองอะมั่นใจได้มากขึ้นเหมือนทุกๆวันนี้แล้วก็
โอเค
ขอบคุณคลินิกที่นี่นะคะที่ว่าเปลี่ยนชีวิตพี่ดีให้รู้สึกว่าตัวเองสวยแล้วก็มั่นใจขึ้นไม่ผิดหวังจริงๆที่ตัดสินใจว่าทำให้เราสวย
โอเค
เหมือนกับตัวเองได้กลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง
พี่ดีว่านี่ตอนนี้1 เดือนแล้วพี่ดีบอกว่านี่คือสวยแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพอ3 เดือนจะสวยกว่านี้ พอ6 เดือนสวยกว่านี้อีก
อืม
พอครบ1 ปีสวยกว่านี้อีกพอปีที่2ปีที่3ปีที่4ปีที่5ปีที่6มันจะในแต่ละปีแต่ละปีที่ผ่านไปมันจะสวยขึ้นเรื่อยๆครับไม่เชื่อค่อยมาดูเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าพี่ดีมาหมอเราดูว่าจริงไหมที่หมอพูดจำคำนี้นะทุกปีที่ผ่านไปพี่ดีรู้สึกว่าหน้าอกฉันสวยขึ้นอีกอะที่วันนั้นมาอัดคลิปกับหมอเฮ้ยฉันว่าหน้าอกฉันสวยแล้วพอผ่านไปทีมาดูที่เฮ้ยมันสวยขึ้นอีกมันเป็นไปได้ไง นะครับ
โอ้
ขอบคุณพี่ดีนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากเรา Kowit Clinic และก็ iNoble Clinic นะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ยังจำพี่ดีกันได้ไหม ถามว่าทำไมพี่ดีถึงได้ตัดสินใจเลือกคลินิกกับคุณหมอ ประทับใจหมดตั้งแต่เริ่มดูจากรีวิวนะคะดูจากรีวิวดูจากที่เพื่อนบอกมาตัดสินใจเดินเข้ามาตอนที่มาพบคุณหมอนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตามความรู้สึกของพี่ดีเองนะตัดสินใจว่าฉันจะทำสักประมาณ300กว่าฉันเขินฉันกลัวจะไม่มั่นใจพอมาถึงคุณหมอปุ๊บคุณหมอบอกว่าอยากได้เท่าไหร่พี่ดีก็บอกว่าอยากได้300กว่าไหนลองดูซิ อยากได้แบบธรรมชาติแบบเซ็กซี่หรือว่าแบบออกสื่อแล้วมันปังอะไรอย่างเงี้ยพี่ดีก็บอกว่า เอาแบบนี้ดีกว่าเซ็กซี่นิดๆพอตัดสินใจแบบนี้ปุ๊บเห็นรูปร่างปุ๊บคุณหมอบอกได้ทันทีว่าพี่ดีต้องใส่ไซส์นี้แล้วเป๊ะสุดท้ายก็ปังจริงๆค่ะแบบชอบมากหันซ้ายหันขวาแล้วมั่นใจเดินไปไหนแล้วมีความรู้สึกว่ายิ่งเพื่อนทักสวยจังเลยอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเราเลือกคลินิกไม่ผิดที่มาที่นี่ในคลิปหรือว่าคนนู้นทักคนนี้ทักบอกว่าเฮ้ยมันจะเจ็บเหมือนกับ10ล้อทับจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ดีก็ไปดูรีวิวมาคนนู้นคนนี้คนนั้นแต่ว่านี้ตอบได้ตามความเป็นจริงว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดเลยออกมาเราก็พูดคุยได้ตามปกติแต่2อาทิตย์ที่คุณหมอนัดมาอีกทีนึงนะทุกคนทักเฮ้ยพี่ดีแข็งแรงจังเลยเดินได้ฟอยกนู่นยกนี่ยกนั่นที่สำคัญก็คือ อย่าลืมทำตามคำแนะนำของคุณหมอคือไม่ยกของหนักไม่อะไรเราก็สามารถยกไม้ยกมืออะไรอย่างเงี้ยได้นิดๆหน่อยๆเบาๆแล้วก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะเรื่องทรงที่ออกมา ประทับใจมากค่ะพอใจแล้วก็ทุกครั้งที่แต่งตัวเนี่ยมั่นใจ 100% เข้ามาปรึกษาทุกอย่างแล้วจะประทับใจกลับไปนะคะ
ไอโนเบิ้ล